โอเค โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มา วางลอบกุ้งครับ <coughs> ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ดีเลยครับ ช่วงนี้แย่ครับ <laughs> น้ำก็ขึ้นมาทุกวันนะครับ ไม่รู้ว่า จะขึ้นอีก สักเท่าไหร่ครับ ประมาณ กี่เดือนนะครับ ประมาณ น่าจะเป็น ประมาณ4 เดือน น้ำจะขึ้นนะ ครับ4 เดือน ครับ แต่ก็เราดูครับ ชิบชิบชิบเอ้ย เมื่อตอนเช้าก็ได้มา เข้าไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่ะ กู้แล้วเหรอ อ้าวทำไมกู้เร็วจัง
ใส่ที่
ใส่อันใหม่เหรอ
ใส่เล็กข้างเนี่ย
ทำไมใส่ไรเอ้ยใกล้ๆนี่ตูมทมตอนนี้
คลัน คลันที่เกลียวเลยตามมาได้เลย
ระวังกระปือเด้อ <laughs> กระปือรุยได้ <laughs> ก็ เป็นพ่อของเพื่อนนะครับ ที่เรียนสมัยเรียนนะ ชื่อ เอนะพ่อชื่อเอ เอ โอเคครับ วันนี้จะมีลุ้นไหม ก็ต้องรอติดตามนะครับ รอติดตามเลย วันนี้ อ๋อเขาใส่เส้นใหม่ ก็ดักไปอีกที่หนึ่ง น้ำก็ บางทีก็ใสนะครับบางทีก็สกปรก แต่น่าจะเป็นสกปรกมากกว่า เราจะ ตะลุยปลิงวันนี้โอ้โห ครับดูคลิปอันแรกมัน ใครที่ดูครับ เขาจะบอกว่าเฮ้ยน้ำยังไม่ขึ้นแต่นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นสูงแล้วครับ ก็จะไปใส่ที่ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะ เขาจะใส่วันนี้จะใส่แบบวิธีทุ่นลอยครับก็จะใส่แบบวิธีทุ่นลอย จะวางทุ่นแบบกระป๋องครับ ของพลาสติกนะครับ โอเค นี่ที่นี่ลึกแน่นอนครับ ถึงเอวเลยครับ โอ้ น้ำเนี่ยถึงเอวเลย แล้วก็จะมีปลิงนะครับ <laughs> ปลิงก็มีนะครับ <laughs> ทำไงได้ครับ ชึบ ชึบ เขาวางที่เดิมปะไม่ได้ปะ โอเค เขาจะวางฝั่งนี้ครับผม จะวางมุมนี้ครับไปนู่นครับ10 หลังวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรา โอเค วันนี้เราเตรียม กระป๋องมานะครับ กระป๋องมา ชิบ ใส่แล้วก็มัดเลยครับ ชิบ ผูก ผูกเสร็จ โอเคครับต่อไปก็จะใส่ ไม่รู้ว่าน้ำลึกไหมนะ ระวังกระป๋อง โอเค นะครับ ดูนะ น้ำน่าจะลึกหรือเปล่า ถ้าไม่ลึกล่ะ มันจะผูกเชือกดี ลองดูเชือกก่อน ลองดูก่อนครับผม ดูก่อนครับว่า น้ำลึกแค่ไหนนะ ผมจะวางที่เดิมนะครับ ลองดูครับผม น้ำลึกไหม ตามที่คาดการณ์นะครับ ดู ก่อนนะครับได้อยู่นะ ได้อยู่ ระดับนี้ได้อยู่ไม่ต้องใช้เชือก โอเค โอเคครับ ไม่ลึกครับ พอได้ครับ โอเคนะครับมันก็ พอได้ ไม่ถึงกับลึกมากครับการโยนก็ เอาละ ทำตามแผนนี้นะ <laughs> มันจะ work ไม่ work ครับลองดู วันนี้ตรงนี้น่าจะมีกุ้งนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ได้อยู่ตรงนี้นะ สองหลังครับ ไอ้ดักที่อื่นก็ไม่เข้านะ แต่ดักที่นี้ได้นะ มันก็แปลว่าตรงนี้มี นะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะเราเดาไม่ได้ครับ เราเดาไม่ได้ว่า มันไปฝั่งไหนนะ ที่ไหนก็มีครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีเยอะมีน้อยนะ ลองดูครับ เหยื่อผมเตรียมไว้แล้วครับแต่ตอนเช้านะ ส่งแม่มาแล้วก็มาจัดการให้เรียบร้อยเลย ครับพรุ่งนี้มีลุ้นครับ รอติดตามนะครับ <laughs> รอติดตาม เดี๋ยวกลางก่อนแล้วกัน กลางง่ายคบค้าง่าย ครับไม่ยุ่งยากครับ ก็ซื้อจากร้านจาก Lazada นะครับ Lazada สั่งได้590 บาท590 บาท ตกหลังก็60นะครับ ตี60เลขกลมๆ600ตีไป600สั่งช่วงโปรโมชั่นนะครับมันก็เลยลด อันนี้10รูนะครับ บางคนก็บอกว่า8เข้าดีกว่า ก็แล้วแต่คนชอบพี่แล้วคนชอบ ผมชอบเพราะว่า ซื้อในราคาแพงเงี้ยเราจะเอาแบบ4รู5รูได้ไงใช่ไหมล่ะ จะเลือก8รูก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันถูกกว่า ยิ่งแถวแถวบ้านขาย หลังละ100ขายหลังละ100นะฮะ โอเค เหลือ2หลังสุดท้าย โอเค ชิป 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 เก็บ ชิป ให้ลอยนะฮะ ให้รู้ว่าอยู่ไหนครับแต่ถ้ามันหายไปอันนึงเงี้ย ก็อาจจะโดนขโมยอย่างเงี้ย จะได้รู้ไง โอเค ชิบชิบชิบ อาจจะสร้างรายได้ไหมไม่รู้นะเพราะว่า ยังไม่เข้าเลยครับ ยังไม่เข้าแบบจริงๆจังๆเลย เข้าแค่ประมาณจาน2จานครับ ก็จานละ20นะสมัยนี้นะ20 บาท20 บาทก็จะคืนทุนภายใน60 จาน 60 <laughs> จานกำไรละ สัก10 จานก็200เนาะ20 จานก็400 60 30 จานครับ ก็จะคืนทุนละ แต่นี่ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ เรามาไม่ถูกจังหวะมันนะถ้าถูกจังหวะมันก็จะ โอเคครับ ผมก็ อยากหาอะไรทำ ตอนนี้ตกงานนะครับตกงาน ไม่มีงานนะครับงานไม่มีวุฒิ ใครที่ บริษัทไหนทำงาน รับวุฒิป.6 ก็เนี่ยติดต่อด้วยนะครับ <laughs> จะได้มีงานทำ ก็ทำอะไร ว่าจะพักอยู่บ้าน2 ปีนะ2 ปี แล้วก็ต้องไปหาเงินจ่ายหนี้เขาต่อครับ ตอนนี้อยู่ในปีอยู่มา1 ปีแล้วจะถึงปีแล้วครับ ติดโควิดนะครับ ติดโควิดก็ไม่ได้ไปทำอะไรเลย <laughs> โอเคครับ ก็ไป ดักที่เดิมนะ2 ปี ครับปล่อยเลยครับ ดูก่อนก็ไม่ลึกมากนะ ก็โอนะครับ จะลงอ้อมแถวนี้ครับ โอเค ครับตรงนี้13แล้ว โอเคจมนะจมแบบ เจ๋งนะครับ <laughs> ลองดูแบบใหม่ครับ แค่เธอ ช่วงนี้ลุ้นหุ้นอยู่ก็ร่วงเลยครับ ร่วงทั้งปี ร่วงมากเลยครับขาดทุนยับเลยช่วงนี้ หุ้นที่เคยได้เงินเนาะแล้วก็ ไม่เลยครับตอนนี้ไม่ได้เลยเลย <laughs> เมื่อคืน ได้เคยได้เป็นเดือน หลายบาทนะตอนนี้ก็ไม่ได้บางทีก็ได้นิดเดียวอย่างเงี้ย แย่ครับผมแย่เลยช่วงนี้แย่ครับ เศรษฐกิจไม่ดี ครับก็มันเป็นอย่างนี้ครับมันจะมี10 ปี ก็จะมีแบบนี้อยู่ เศรษฐกิจก็ โอเค ใส่ไปแล้ว ไปครับผม เป้าหมายเราคือ หลังกลางดู น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ ใส่ได้ครับน้ำไม่ลึก โอเค ไม่ลึกครับเหลืออีก หลายหลังนะครับ ชิบชิบ จ้าจ้าจ้า โอเค ลงไปต่อ เดี๋ยว จะวางข้างๆครับผม ว่าจะลองดูว่าจะเข้าไหมตรงกลางนะ เพราะเราไม่เคยเห็นใคร ใส่แบบนี้นะ วันนี้เป็นเหยื่อไม่ได้ผสมนะครับ เหยื่อแบบเพียวๆเลยครับไม่มี โอวัลตินไม่มีกาแฟ ลองดูครับว่า มันเข้าจริงไหมอะไรเงี้ย ครับลองดูครับไม่ลองไม่รู้นะ น้ำก็ประมาณ เท่าเอวนะครับ เท่าเอวก็พอดี พอดีเลยเนี่ย โอเคครับ วางไป จมมันจะเสมอกันพอดีนะ โอเคครับ หนึ่งครับผม วันนี้เน้นที่นาตรงนี้ครับ <laughs> เน้นเลยตรงนี้ครับ เอามาตรงนี้ โอเค ลองดูครับ ก็ ตื้นหน่อยครับผม ก็สุดท้ายครับ โอเค น้ำร้อนนะครับ กลางคืนกุ้งก็จะออกครับ มันก็ ถึงดินนะครับ โอเค ครบ10หลังครับผม มาลุ้นกันนะครับ <laughs> พรุ่งนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับ ว่า จะมูรุจะ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นวางใกล้ๆกันเกินนะ มันก็จะเดินหากิน ตอนน้ำลดน่าจะถูกเยอะนะผมว่านะ เดี๋ยวต้องเอา มองมาใส่นะมั้งครับ 10โอเคโอเค โอเคครับ กลับบ้านได้ น้ำก็ อุ้ย <laughs> ไม่อยากลื่นเหมือนวันนั้นนะ <laughs> โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ด้วยนะครับผม <laughs>